โอเคแกะละ อันนี้กล้องที่ลูกค้าแจ้งว่าเชื่อมต่อไม่ได้ อันนี้คือต่อปลั๊กได้ปกติเริ่มทำงานค่ะ
Please use app to configure Wi-Fi.
รีเซ็ตกล้องก่อน เอ้ปุ่มรีเซ็ตลูกค้าทำหายกำลังหาปุ่ม รอจิ้มจิ้ม เริ่มใช้งานต้องกดปุ่มรีเซ็ตก่อน
Reset succeeded. Restarting the device. Please use app to con-
รีเซ็ตเสร็จเขาจะเริ่มทำงานใหม่ค่ะ เริ่มสตาร์ทใหม่ค่ะ อย่างนี้ค่ะ มีไฟขึ้นมาแล้ว แล้วก็กึกกึกอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มือถือก็มาโหลดแอปก่อนค่ะ แอปชื่อ โอ เค Cambo ค่ะ
Please use app to configure Wi-Fi.
แล้วก็ ตรงนี้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อน เปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อน นะตรงนี้ยังไม่มีกล้องค่ะ
Please use app to configure Wi-Fi.
เรากดสแกนค่ะ
Power.
เดี๋ยวเขาก็เจอเองค่ะ ไอ พี ซี อันนี้ค่ะ ได้ที่ตัวเดียวกันไหม นะ สองหนึ่งหนึ่งสามห้าเก้าหนึ่ง สองหนึ่งหนึ่งสามห้าเก้าหนึ่งนะ แล้วกดเชื่อมต่อกัน
Select the Wi-Fi network you want to connect to.
เราก็ให้เชื่อมต่อ Wi-Fi ที่บ้านค่ะ เราก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ที่บ้าน Wi-Fi ต้องเป็น สองจุดสี่ จี นะ
Wireless is connecting. Please wait. Wireless connection succeeded.
ถ้ามือถือเบอร์เบอร์บลูทูธค่ะ เราจะจับเจอเองค่ะ ไม่ต้องทำอะไรค่ะ โอเค ได้เจอกล้องแล้วค่ะ น่ะ ตรงนี้ก็ใช้งานได้แล้ว มี มีอะไรติดไว้อยู่ พลาสติกติดไว้อยู่ค่ะ ถ้าเป็นกล้องใหม่เขาจะมีติดพลาสติกไว้อยู่ แล้วก็สั่งหมุนได้ ใช้งานได้ปกตินะ ครึ่งลงก็ได้ค่ะ น่าจะเป็นปัญหาที่ในของลูกค้านะ กล้องใช้งานได้ปกติเลยค่ะ โอเค